สวัสดีครับ ผมช่างเอ๋นะครับจากศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับเป็น เครื่องปั่นไฟครับวันนี้จะนำเสนอเครื่องปั่นไฟนิดนึง นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันสดๆเลยเราจะมาแกะกล่องนะครับแกะกล่องนะครับอันนี้ก็คือเราแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับของ KANTO นะครับ ห้าจุดห้า กิโล ห้าจุดห้า กิโลหรือ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่สิบสามแรงนะครับ นะครับเครื่องยนต์สิบสามแรงสตาร์ทกุญแจ แล้วก็มีแบตเตอรี่แถมให้ด้วยนะครับ ก็สองระบบ ดึงมือก็ได้ นะครับแล้วก็สตาร์ทกุญแจก็ได้เพื่อเบาแรงนะครับก็ใช้งานง่ายครับก็เรามาดูกันใกล้ครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นชุดสตาร์ทกุญแจนะครับแล้วก็มีโวลต์มิเตอร์นะครับตัวนี้โวลต์มิเตอร์แล้วตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งมีแอมมิเตอร์ให้ด้วยนะครับเวลาเราใช้งานโหลดเยอะๆครับมันจะโชว์แอมให้เลยครับ นะครับมันได้อ่าคือ max เต็มที่สามสิบแอมป์ครับ ตัวนี้ครับ max เต็มที่สามสิบแอมป์แต่ก็เราก็ใช้อยู่ที่ ประมาณให้มันโหลดประมาณสักยี่สิบกว่าแอมป์หน่อยก็อ่าน่าจะ ใช้งานได้ smooth นะฮะ ปลั๊กก็จะมีสองตัวนะครับเป็นปลั๊ก power สองตัวนะครับสองตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นไฟออก ดี ซี ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น overload ธรรมดาไม่มีอะไรถ้ามีไฟเกินไฟตัดมันก็จะตัดนะครับระบบทิ้งตัวนี้ก็จะเป็น ground นะครับอ่ะ การตัวนี้นะครับ ให้กำลังไฟถึง หกพันห้าร้อย วัตต์เอ้ย ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ห้าพันห้าร้อย วัตต์สามารถใช้กับตู้เชื่อมได้ใช้งาน ที่เกี่ยวกับ มอเตอร์ปั๊มน้ำไฟบ้าน ได้หมดเลยนะครับแต่ก็ให้เน้น ทยอยแยกกันใช้จะดีกว่านะครับ อ่ะเรามาดูตัวนี้ครับ ถังน้ำมันเนี่ยมันจะเติม เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับเป็นแก๊สโซฮอล์ได้นะครับถังน้ำมันยี่สิบห้าลิตรนะครับ ยี่สิบห้าลิตรเห็นไหมมีกรองให้ด้วยนะครับก็กรอง สิ่งสกปรกนะครับอ่าของในส่วนของน้ำมันนะครับสิ่งที่แถมให้อ่าผมแกะดูสดๆกันเลยนะครับ นี่เขาแถมให้มานะครับ จะเป็นนะครับล้อนะครับนะฮะล้อนี่ครับก็เอาไปประกอบเองได้นะครับแล้วก็มีชุดขาตั้งนะครับชุด support ยางเพื่อให้เครื่องไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับก็นิ่งหน่อยนะครับอันนี้ชุดมือจับนะครับ แต่เราแต่อันนี้อันนี้ผมแกะกล่องมาคือยังไม่ได้ประกอบนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะนำไปประกอบเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแกนล้อนะครับพวกนี้ประกอบไม่ยากครับก็ ลูกค้า ประกอบไม่ได้ก็บอกนะครับก็โทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดปลั๊ก power นะครับแต่ของเราเนี่ย เครื่องปั่นไฟตัวนี้ถ้าซื้อจากทางร้านศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสนะครับก็จะแถม สาปลั๊กสนามปลั๊กสนามก็คือปลั๊กยางนะครับ เป็นปลั๊กกาวคู่นะครับเป็นปลั๊กสนามแล้วก็สายให้อีกห้าเมตรฟรีฮะไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเรื่องของเครื่องนะครับเรื่องของเครื่องต่างๆนะครับการ test เครื่องเรา test ให้อยู่แล้วนะครับก่อนจัดส่งอันนี้ก็เห็นกันชัดๆเลยว่า ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการ test เครื่องอย่างนี้เลยเติมมันเครื่อง test เครื่องให้อย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ถังน้ำมันเดี๋ยวการขนส่งอ่ามันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูคร่าวๆนะครับอันดับแรกนะครับการสตาร์ทก็จะเป็นนะครับ ดันโช้คไปทางซ้ายมือนะครับมาดูใกล้ๆครับดันโช้คไปทางซ้ายมือนะครับ ดันโช้คไปทางซ้ายมือก่อนสตาร์ทแล้วก็ บิดกุญแจสตาร์ททันทีครับ เห็นไหม เวลาเราไม่ใช้งานเราก็ ปิดแค่นี้เองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำมันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมปิดไว้ผมต่อเข้ากับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาใช้งานอย่าลืมเปิดก๊อกตรงนี้ด้วยนะครับพี่ เน้นนิดหนึ่งนะครับบางคนลืมว่าสตาร์ทแทบตายไม่ติดจนแบตหมด นี่คือปัญหานะครับก็ว่ากันไปครับ อ่าส่วนตรงนี้ความพิเศษของมันมีอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ดูเลยนะฮะเป็นท่อไอเสียครับท่อไอเสียนะครับ นี่จะมีมีการร้อนและมีชุบโครเมียมด้วยโอ้โหสวยบาดตานะครับสวยสวยมากสวยมากตัวนี้ก็กันร้อนกันไรด้วยแล้วก็เหมือนท่อมอเตอร์ไซค์เป๊ะเลยนะครับนะ เงียบครับตัวนี้เงียบแน่นอนรับประกันว่าเสียงไม่ดังแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานตามบ้านตาม เอ่อ ไซต์งานก่อสร้างนะครับและใช้งานได้หลากหลายนะครับท่านใดนะครับที่สนใจเครื่องยนต์ เครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับเป็นรุ่น KANTO ห้าพันห้าร้อย อ่ารุ่น เค ที Gen หกพันหกร้อย นะครับนะครับกำลังไฟอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ประหยัดน้ำมัน หนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก เก้า หนึ่ง เก้า ช่างเอ๋ได้เลยนะครับหรือจะติดต่อทางแอดมินเพจก็ได้นะครับหรือติดต่อทางช่อง YouTube ตามลิงก์ข้างล่างนี้ นะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปคลิปนี้หวังว่าทุกคนนะครับ ถ้าสนหวังว่าทุกคนนะครับถ้าจะสนใจนะครับก็รีบเลยนะครับของมีจำนวนจำกัดครับสำหรับราคานี้เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษกันไปนะครับอ่ะโทรโทรถามกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ